สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพร มาลงหวยประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันค่ะ เด่นบนนะคะให้ที่ 2 กับ 3 ค่ะ รอง 0 กับ 8 ค่ะ จับคู่เด่นบนมี 2 3 2 0 2 8 3 0 3 8 0 8 ค่ะ ดับคู่บนมี 1 5 1 9 4 7 7 8 9 5 9 6 ค่ะ ดับล่างทุกหลักได้ที่เลข 6 ค่ะ เด่นล่าง 1 กับ 7 นะคะ งวดนี้ให้เด่นล่างค่ะ งวดที่แล้วก็ วรรณพรให้ 1 กับ 7 นะคะ ก็เข้าที่เลข 1 นะคะ งวดนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ ส่วนดับล่างทุกหลักนะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ ยังเดินดีอยู่ทุกงวดอยู่ค่ะ ดับคู่ล่างนะคะ ให้ไว้ที่ 0 5 2 3 4 1 6 9 7 8 8 9 ค่ะ เพื่อนๆเรามาลุ้นกันนะคะ งวดนี้ว่า เด่นบนกับเด่นล่างนะคะ จะเข้าที่เลขไหนนะคะวรรณพรก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีให้เสมอมาค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ